อะไรทำไมเดินเดินได้อะพี่เดินไม่ได้วะ เฮ้ย พี่มีคน อะไร เออลืมบ้านผีไปเลยซุ้มเจ้าไม่พูดถึงอะเดนี่พร้อมแล้วไป เฮ้ย ดูล็อกเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไปไหนหมด เอาชิบหาย
ไม่รอดแน่
อ้า เฮ้ยผีผีผี โอ้เฮ้ยอันนี้สนุกหมดนี้ เอาชิบหายชิบหายวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีประตูเดียวมีประตูเดียวพี่ประตูเดียว อ๋อถ้าโดนผีเมื่อกี้ตีก็เลยคือเราจะเดินช้าลงนี่บอก อ๋อ สรุปพี่หมีภู เอ็ม วี พี เนี่ยตายหากันหมดแล้วเนี่ยแพ้แล้วแต่วันนี้หนูยังแบบยังไม่เป็นเท่าไหร่ถ้ามารอบหน้าหนู เจอแน่
ยกกวนมันพร้อมกันวันนี้โหลดเลย